จะต้มจะยำจะผัด พี่ก็ถนัดถ้าให้พี่ร้องไปด้วย มามา มาน้องคนสวยถ้าน้องจะช่วย ร้องรำทำกิน
สวัสดีครับผมต้อนรับกันนะครับผมกับรายการร้องรำทำกินสำหรับ EP นี้ด้วยกันนะฮะวันนี้ตัวเต้นะครับผมได้นำเมนู ง่ายๆมาฝากสำหรับคุณกันด้วยนะครับใครที่บอกว่าอยากจะได้เมนูไหนเป็นพิเศษก็ลองแนะนำกันมาผ่านทาง Facebook ก็ได้นะครับของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับผ่านทาง LINE อุ๊ยล่าสุดมี LINE นะของเราอ่ะมี LINE นะ @ลูกทุ่ง @looktung นะฮะหรือว่าจะเข้าไปทาง inbox ได้ทุกๆช่องทางกันไปนะครับส่วนวันนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่อยากจะมาแนะนำกันเป็นเมนูที่สามารถทำกันได้ในทุกเพศทุกวัยคุณผู้ชมแล้วก็แบบว่าถ้าเกิดเปิดตู้เฮ้ยเมนูนี้มันสามารถทำได้ด้วยเหรอเฮ้ยอันนี้มันสามารถเอามาประยุกต์ได้ด้วยเหรอจริงครับโดยเฉพาะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่วันนี้ผมไม่ได้มาแค่คนเดียวผมไม่ได้ทำแค่คนเดียวผมมีแขกรับเชิญกันด้วยซึ่งแขกรับเชิญในวันนี้เป็นบุคคลที่จับ หาตัวยากมากเป็นพิธีกรชั้นนำแห่งประเทศไทยต้อนรับกันเลยนะดีเจแบงค์ครับผมดีเจแบงค์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเดี๋ยว
สวัสดี คุณ
นี่มารายการนี้ต้องใส่แมสให้เรียบร้อย เฮ้ยแล้วอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนคุณ
ดีเจเต้สวัสดีครับผมฮะ
อยู่นี่ โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมองไม่เห็นไม่รู้เลยเนี่ย
เดี๋ยว คุณ
อะไรอ่ะ
เล่นแบบนี้ที่บ้านกับใครหรือเปล่าแล้วคุณมาเล่นกับผมเนี่ย
แหมก็ว่าไปโถ่เอ้ยเราก็ต้องใส่แมสให้มันเรียบร้อย
คุณแบงค์ โอ้ย เฮ้ยคุณสวัสดี
สวัสดีครับผมโอ
โอ้โหเนี่ย
้ย เธอให้เรามาทำอะไรอ่ะครับ
ให้มาเก็บกวาดถูบ้านบางพี่ถุย
ได้ไม่กวาดอยู่ไหนเอามาสิเฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ นี่คุณเฮ้ยพูดถึงบรรยากาศก่อนวันนี้บรรยากาศดีมากนะ
โอ้ยนี่งาน outdoor โดยเฉพาะเลย
มาแบบบรรยากาศแบบทำมา คุณชอบ outdoor หรือ indoor
แม่ริมระเบียงเนี่ย ของโปรดเลยจะบ้าเหรอ
คุณ
ทำไม
เฮ้ยแต่วันนี้ธรรมชาตินะ
ครับบรรยากาศดี
ธรรมชาติและบรรยากาศดีก็เลยบอกว่าอยากจะให้แบบทำเมนูแบบง่ายๆเพราะว่าวันนี้ผมเห็นดีเจแบงค์มาเนี่ยผมก็เลยเอาของเหลือๆมาให้ดีเจแบงค์ทำ
กูกลับก็ได้
<laughs> คุณผมให้เกียรติคุณอยู่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่วันนี้ผมขอเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไอ้นี่ว่ะพี่
ตกใจเลยขึ้นมาทำไมขอเป็นแบบไหน
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบโกอินเตอร์หน่อยดีกว่า
ได้สิ
แบบเกาหลีดีไหม
โอเคเขาเรียกว่าบะหมี่กึ่งเกาหลี
เกาหลีนะ
เส้นเกาหลี
เส้นเกาหลี
มันจะไม่เหมือนเส้นไทย
มันจะแตกต่างกันยังไง
มันจะมีความใหญ่
เกาหลีใหญ่กว่าเหรอ
เกาหลีใหญ่กว่า
จริงเหรอพี่
มันเท่านี้ เดี๋ยวก่อนอะไรติดตาไม่รู้อ่ะ
ยังไม่พอ
ไม่พอ
ของที่อยู่ในตู้เย็นไส้กรอก
นี่
หมูแฮมปูอัด
อันนี้คือแป้งห่อปอเปี๊ยะ
เป็นห่อปอเปี๊ยะหรือว่าเป็นแป้งที่แบบว่ากินอาหารเวียดนามที่เราเห็นกันเป็นแผ่นๆปกติแล้วมันจะแข็งๆแล้วมาแช่น้ำวิธีทำของเราก็คือวันนี้
แป้งห่อแป้งห่อ วิธีทำแล้วก็ไม่ยากนะ เป็นวิธียกออกจากครัวตึงตึงตึง
โอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้ทำเลยยกออกจากครัว
ตึง
คุณอ่ะหน้าที่ของคุณแล้วแหละ
โอ้ขอบคุณมาก
ผมมีหน้าที่บอกแล้วคุณมีหน้าที่ทำสำหรับในวันนี้
อุ้ย คุณจะไม่ทำให้ผมทำ
เอาคุณทำไป
คุณผู้ชมช่วยเป็นแรงใจผมหน่อยยังไงต่อ
หน้าที่ ครับผม หลังจากนี้นี่ผมมีน้ำ
วิใส่ได้หรอ
อาศัยดีค
อันนี้เครื่องปุรุ
ณอันนี้เป็นเครื่องปรุงของเขาใช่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 
งสไตล์เกาหลี มา
คือถ้าเกิดหมูว่าลวกอ่ะคุณผู้ชมครับผมเส้นของเกาหลีเนี่ยเขาต้องใช้เวลาหน่อย
ครับ
ประมาณแบบไม่น่าจะแบบ
2 วัน2 วัน
2 วันก็ไม่ต้องกินแล้วล่ะ ก็อืดตายละคุณ
เอาไปต้มไปลวก10 นาที
ไม่ต้องใช่ประมาณ10 นาทีอ่ะผมใส่เลยแล้วเดี๋ยวคุณมีหน้าที่คน
หลังจากนั้น โอ้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรจ๊ะ
น้ำซอสไงน้ำซอสยังมีอีก
มีอีกเหรอครับอันนี้มันคืออะไรหรอครับ
มีผงเป็นผงของเขาใส่ไปเถอะคุณมีอะไรใส่ก็ใส่เข้าไป
อุ้ยหรอ มันคืออะไรอ่ะ
นี่ไงข้างในมันจะมีงาใช่ไหม้
ไม่เห็น โอ ยรู้แล้วเอางามางี้ช้างก็แย่สิครับผม
อ๋อพอดีอ๋อพอดี
เอางามา
อ๋อ
ไงอ่ะ
ขอบคุณครับ หลังจากที่เราได้แบบว่าใส่น้ำซอสเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ผสมผงเนี่ยที่เราใส่ไปมันมีอะไรนะ
ครับ
ที่คุณเห็นเนี่ย
งา
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็สาหร่าย
สาหร่ายด้วย
จับจับโอ้โห จับจับจับเตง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 
เดี๋ยวก่อน คุณนี่จะกินส้มตำเหรอ
เพลงนี้มันอยู่ในหัวตลอดเลยว่ะ
เอานี่คุณอ้าวนี่คุณอยู่ในหัวเฮ้ยเดี๋ยวผมมีเพลงนะคุณแบงค์
แต่ง
เดี๋ยวผมร้องเพลงแล้วคุณทำเอาได้ป่ะ
ได้
เฮ้ยเต้นด้วยดิ เฮ้ยจ้าจ้าเฮ้ เฮ้ ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาดผมแลกเหรียญบาทตั้ง 4-5 กำมือ ยอดเพลงจากใจคนซื้อเป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ คุณเอคุณอีทคุณอ้อยและนั่นคุณหน่อยคุณต้อยใช่ไหม คุณหญิงคุณมากับใครจำผมได้ไหมไอ้หนุ่มตู้เพลงคุณตู้คุณแววคุณแววคุณแดงคุณเก๋คุณเก่ง คุณโอคุณจิมคุณตุ้มคุณติมดิมเสียเคร่ง ฟังเถิดฟังเพลงเราคนกันเองไม่ใช่อื่นไกล ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ มีไหมคนที่เอ่ยชื่อจะรักคนซื่อที่ไม่หลอกใคร หากมีโปรดยิ้มมาให้มาเป็นขวัญใจไอ้หนุ่มตู้เพลงเฮ้ย ฮึจ้าจ้า โอ้ยแหม ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาดผมแลกเหรียญบาทตั้ง 4-5 กำมือหยอดเพลงจากใจคนซื่อเป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ คุณเอคุณอีทคุณอ้อยและนั่นคุณหน่อยคุณต้อยใช่ไหม คุณหญิงคุณมากับใครจำผมได้ไหมไอ้หนุ่มตู้เพลงคุณโอ๊ตคุณแววคุณแววคุณแดงคุณแก่คุณเก่ง คุณจุ๋มคุณจิมคุณจุ๋มคุณจิมยิ้มเสียเคร่ง ฟังเถิดฟังเพลงเราคนกันเองไม่ใช่อื่นไกล ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ มีไหมคนที่เอ่ยชื่อจะรักคนซื่อที่ไม่หลอกใคร หากมีโปรดยิ้มมาให้มาเป็นขวัญใจไอ้หนุ่มตู้เพลงวู้ สุดยอด สุดยอดมันสุดยอดมันเยี่ยมยอดโอ้ยคุณโอ้ยขอดูผลงานดูคุณแบงค์ เฮ้ย นี่คือผลงานชิ้นโบแดง ชิ้นโบแดงนี่คือผลงานชิ้นโบแดงอุ้ยอุ้ย นี่คือ นี่มันคืออะไร
อร่อย
นี่คืออะไร
อร่อย
นี่คือสิ่งที่คุณทำ
ของอร่อย
นี่คือสิ่งที่คุณทำ
โอ้โห
คุณ
นี่บอกเลยคุณผู้ชม
ยังไง ทำไม
นี่คือของอร่อยมาก คุณเต้ผมให้คุณรับประทานให้หมดเลย
เดี๋ยว ผมขอชื่อได้ไหม
อันนี้ก็คือเมนูที่ชื่อว่า เปี๊ยะสะท้านฟ้า
คุณผู้ชมครับฝากด้วยรายการของเรานะครับผมดู EP นี้เสร็จนะครับอย่าเพิ่งกดบล็อกพวกเรานะฮะดู EP ต่อไปได้เพราะจะมีอะไรดีๆมากกว่านี้ที่คุณจะต้องติดตามกันนะครับ
คุยกับคนนู้น
คุยกับคุณดูด้วยคุณแบงค์ครับก่อนที่คุณจะไปในวันนี้เนี่ยผมให้คุณฝากผลงานคุณนะตอนนี้คุณทำอะไรอยู่
ตอนนี้แหละครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ก็ยืนอยู่เนี่ยแหละครับ
คุณทำรายการหรือว่าคุณออกจากทุ่งกันนะหัว
อุ้ยตายบ่าย 3 ถึง
คุณอะไร
6 โมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์
โอ้เนี่ยดี
อันนี้ 9 โมงถึงเที่ยงให้เขาไป
แล้วฝากติดตามด้วยนะฮะร้องรำทำกินนอกเหนือจากนั้นใครอยากฝากร้านบอกกันด้วย
ครับ ครับ
นะครับผมบอกมาทุกช่องทางเรานะครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจาก YouTube Channel นะฮะยังมี LINE แอดด้วย
โอ้ดี
แอดลูกทุ่งคุณเข้าพูดคุยกันได้ทุกๆดีเจเรามีการตอบกัน
ยินดีต้อนรับ
TikTok ก็มี
TikTok ก็ได้
มีหมดทุกทาง
โอ้ครบเลยชื่นใจอ่ะ
จริงๆคุณครับ
รักเขารักเขา
รักเขาเขารักเราไหม
ครับรักสิ
รักด้วยเนาะ
รักมากเลย
ไปแล้วคุณครับเดี๋ยวเราทำกันต่อนะครับผมเดี๋ยวให้คุณได้ลองทำตามกันด้วยเมนูนี้ชื่อเมนูว่า
ครับ อร่อย
เปี๊ยะสะท้านฟ้าครับไปกินกันครับเชิญครับ
ฉีกซองใส่เครื่องปรุงขยำขยำขยุ่มขยุ่ม
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วก็กรอก นี่ขออีกที
ไง โอ้โหอร่อย
แค่นี้เอง
อร่อย
อร่อยมากเป็นไงผมมีความสามารถและเชี่ยวชาญมากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมและดีเจเต้
คุณดูดนิ้วหรือเปล่า
โอ้โหจุ๊บจับจุ๊บจับเลย
อดไม่ได้นะเดี๋ยวก่อน
และที่เหลือมันจะมีผง
ตำเหลืออะไรวะ
และที่เหลือ
นี่แหละตำเหลือ
มันจะมีผงอยู่เฮ้ยเสียดายนิ้วฟับฟับฟับ
ปาด
เรียบร้อย
เฮ้ยคุณ
เป็นไงผมเก่งไหม
เก่งมาก